โอ้โหไปเคยกินปลาแดกที่หูเลยปลาแดกแซ่บ
เอากะทิเขาใหญ่
เดี๋ยวจิบของมาอยู่ครับน้องใหม่ก็มีเลยพอดีเลย
หยิบของมาพร้อม
โอ
เอาต้อนใหญ่หรือตอนเล็ก
ตอนนี้ไงนะครับ
อย่างไรตอนใหญ่ๆ
พอซิมได้อยู่บ่ครับนี่พี่
ซิมได้ ยังวัดหวาพยายามไล่แต่เดี๋ยวมันนั่น
ว้าว สดกันครับผมนาที่ตอนผมยิ่งนัว บรรยากาศ เดี๋ยวรสเด็ดแม่น้องมิ้นโอ้โหน่ากินมาก ไข่ปิ้งไข่ต้มต้นหอม ซุป สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ซุปไหมซุปนี่โล่งว้าวมากเลย คำแรกเอาแบบ บ้านๆเราก่อนครับผม ปลาแดกตอน
ก็มากินเบียร์กินแก้วฮ้อนกินหยังกันแล้ว ยามมื้อแลง
ที่กินน้ำใหม่รวดเร็ว จิกเลย
ถามตัวนี้
ชนเดียวครับ
4.5
กลับมาก
แต่ ปีนี้ ไปกิน ล้างมือก่อน
จับมาก เบิ่งเนื้อเลยครับผมฝีมือสะอาด
อาศัยอยู่แบบ
แดกหอม
ให้อะไรก็กิน
ลองข้าวหมูแดงหน่อยครับ เมนูนี่นะที่มาใหม่นะครับ หมูแดงจะหอมขนาดไหน แซ่บมากไม้มหาลาม คำนี้บำรุงไก่ หอม ตามสูตรเป๊ะครับ แซ่บมาก
ส้มตำกินได้ไหม
ทีนี้เดียวอยู่กับ
ได้ครับผมถ้าไปเจอหมูแดงให้แซ่บกว่าไปอีก
บอก
ติดใจหมูแดงก็อีก
นี
มาครับลองส้มตำกับมาล่าหน่อยเป็นยังไง
่ ผมว่าเลยเอา ร่างโยกเขาลงเบิ้งเนาะ
ปลาแดกมาล่าจะเป็นยังไงครับผม
ได้มีรายได้เหรอเป็นมาจากหาเนี่ย
ครับ
ที่คือ
ตอนปลาแดก
ไปหาลูก โอ้ มันไปแล้ว
ปลาแดกมาล่า
นี่นักเลงนะว่าปอดติดเชื้อ ปอดติดเชื้อที่นักเลงมันนี่
ตรงแซ่บของน้ำใหม่ มันอยู่ตรงนี้เอง สุดเลย นะครับ ฝีมือนะครับผมแซ่บมากเลย ขนาดเส้นตอนปลาแดก เปรี้ยวหวาน นัวมาก ตอนนี้เราจะจัดมะเขือเทศ ทำไม สะอาดฝีมือครับแต่มาชิมครับผม ทุกอย่างหวานกรอบแบบพอดีเลย จบเลย
ไปแล้ว แม่เพิ่ม มันมาเลย
จิ้มนะ
แล้วเขาจะหวานเลยไปต่อ พอดเขา พอใช้โต้แล้วหลับมันเอาจาก
แซ่บมากครับหมูแดงดีมาก หมูแดงแบบส่งท้าย
เขาเรียนรู้ว่ามันเป็นข้อเสนอ หายใจ
โอ้โหขออภัยครับผม ตื่นเต้น น้ำหลามทำ ใจหิวเหล่าครับผม ตกเป็นเบียร์ก่อน แซ่บมากมายมหาศาลครับ